You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ดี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 
แต่หัวม่วงครับ
มันหล่นนิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรแต่ต่อได้เลยต่อได้เลย
ไม่มีปัญหาครับ
สวัสดีครับผมพบกับรายการเคยหรือไม่โบโบโบนี่ วันนี้อยู่กับผมไต๋ไต๋ครับเป็นไงผมมาเป็นไงแตกต่าง
เยี่ยม
โถนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับแขกรับเชิญนี่สนุกแน่นอนครับเป็นมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรดีเจดาราล่าสุดก็เป็นนั่นแหละครับนั่นแหละครับเป็นไปหมดแล้วครับ
ลืมใช่ไหม
ครับ
ลืมใช่ไหมนักร้องแบบเบาหวาน
ครับร้องนักร้องนักร้อง พบกับพี่อาร์ตพี่เผือกพี่โบครับผม
ครับสวัสดีครับ
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิธีกรสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต้าพี่ยัดแล้วน้องชื่อ
ครับ
ไต่ไต่ครับ
ไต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 
ไตไตที่เป็นน้องชายของพี่ต้าเหรอ
ไต่ไต่
น้องผมน้องผม
อ๋อ
ปั้นมานี่คือแบบว่าอยากจะให้มันอยู่ในช่องเลยถูกไหม
ครับ
มาแทนเลย
แทนเลย
ถ้าเขาวันไหนแทนได้ชื่อช่องต้ายัดชัยโสโลเปลี่ยนเลยไตไตชัยโสโลครับ
เป็น โอ้แล้วนี่เขาเป็นพิธีกรมานานยังฮะ
โตไว้
EP แรกครับ
EP พวกกูซะด้วย
เทปแรกเลยครับ
นั่งเครียดเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
เหงื่อแตกไปหมด
มันสบายสบายสบาย
แล้วสคริปต์นี่คือถ้าไม่ดูไม่ต้องถือก็ได้ฮะ
ครับ
อันนี้นะ
เอาไว้ติดตัวไว้ครับ
ฮะ
ไม่
อ๋อมันอุ่นใจ
เพราะมันกันเหนียวใช่
ต้องใช้หรอกเอาไปใช้ทำไมล่ะ
เอาไป โอ้ยฉัน
โอ้เนอะ
ลวงทั้งสูตร
นั่นเรียบร้อยเลยเบอร์
ไม่เราอยากถามเราอยากคุยเลยเรา
อ๋อ
free form เรา
ดีจะได้สบายๆไม่ต้องไปยึด
free form
เป็นไรเป็นไรฮะตรงนี้ครับ
เข้าตา
โอเคโอเค
ต่อเลย
อ่ะ
ครับ
ก็นะครับพบกับรายการนะครับเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆผมจะถามผู้พี่เคยมากก็อาบน้ำครับถ้าเคยน้อยก็แค่จิบน้ำ
อ๋อเคยมากให้เอาน้ำราดตัวแต่ถ้าเคยน้อยให้จิบน้ำแทน
ครับผม จิบน้ำครับผม
ถ้าไม่เคยอะครับ
ได้เลยครับ
ถ้าไม่เคยก็
อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆครับ
เฮ้ยดีสิ
น้องผมน้องผม
ก็นะครับก็คำถามของเราก็จะมีมาให้สำหรับทุกคน
ครับ
เอาเป็นว่า EP นี้ผมว่าไม่ธรรมดาพิเศษอีกแล้ว
ครับ
อืม
ก่อนเราจะไปเข้าคำถามเล่นเกมกันครับ ผมมีมินิเกมมาให้เล่น
เอาได้เลยได้เลยได้
ครับ
ก็คือมี
เลยยินดีเลย
เกมก็คือ
มึงรู้ไหมว่าหน้าตาฝั่งนั้นเขาลุ้นมึง
เก่งครับเก่ง
เขาเก่งใช่ไหม
เก่งกล้องเพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์
เก่ง อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อ
ประสบการณ์น้อย
จริงแต่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาแก่แล้วด้วยไม่ใช่หรอกคือเกมของผมก็คือแบ่งเป็น2ทีม
ครับครับ
ครับ
คือ
เอามือวางบนน้ำแข็งครับ
ครับ
ทีมไหนเอามือออกก่อนเป็นผู้แพ้ครับ
โอเคครับ
ทีมผู้แพ้โดนลงโทษครับ
ครับ
จิบน้ำมะนาวแทนน้ำเปล่าครับ
โอ้น้ำมะนาวมะนาวแท้ใช่ไหม
แท้ครับแท้เลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยมา
ครับครับ
เกมแรกเราดูเลยไม่ได้เกม
แล้วถ้าอาบ
มา
โอ้ยดีรวบ
อ่ะ
ฮะ
ให้ด้วย
สมมติกูผู้แพ้แล้วถ้าอาบอ่ะ
อาบน้ำเย็นเลย
ไม่มีผู้แพ้จะอาบเป็นอย่างอื่น
ไม่มีแล้วถัง
อาบอะไรอ่ะ
เป็นพูดเป็นถังใหญ่
อ๋อถังใหญ่อ๋อ
ต้องอาบแทน ชนะอาบแค่ขันเล็ก
ผู้ชนะนี่อาบถังใหญ่ครับ
ครับใช่ผู้แพ้อาบถังใหญ่
สนุกสนุก
ผู้แพ้ก็จะโดนอาบน้ำถังใหญ่ครับผม
โอเค
ขอเชิญของเลยครับ
อ้าวเชิญของเชิญของครับ
เชิญของนะครับ
ทีมงานขอของหน่อยฮะ
ผมมีทีมงาน
ได้
มันยังไงนะคุณพิธีกร
ยังไง
คุณไต่ไต่
คุณไตไต
นี่นะครับน้ำแข็ง
ครับ
ก็คือแบ่งเป็น2ทีมครับทีมพวกพี่กับทีมพวกผมเอา
ครับ
ครับ
มือทั้ง3คนครับมือเดียวนะครับแปะลงครับใครเอาออกแค่คนเดียวเพียงคนเดียว
มือเดียว
แพ้ทั้งทีมเลย
แพ้เลยทั้งทีมเลยครับ
อ๋อ
ทีม
ครับผม
เดี๋ยวให้พิธีกรนับแล้วมือแตะเลยโอเคไหม
ครับผม เอามา มาครับ1 2 3
ผมจะไปแล้วนะพี่
เฮ้ย
ดูก่อนดิ
น้ำมะนาวน้ำมะ
มันไม่ใช่เมื่อก่อนแล้วมันไม่ใช่มะนาวอยู่อะไรฟันก่อนเลยนะเว้ย
ใช่ใช่
น้ำมะนาว
มึงนึกว่ากูเป็นสิงโตอยู่
น้ำมะนาว
ไหวแล้วอะ
ขี่โกงไว้ขี่โกง
ไอ้เหี้ยปวดนะตอนนี้มีใครปวดบ้างมีใครปวดบ้างมีใครปวด
ขี่โกงเฮ้ยรอ เคลื่อนไว้
ยกมือเลย
เคลื่อนไหวปวดแล้วปวดแล้ว
อดทนไว้ยัดอดทนไว้
พี่ยัด
น้ำมะนาวไปแล้วน้ำมะนาวไปแล้วน้ำมะนาวถังใหญ่เลยนะเว้ยไปแล้ว
ไหม
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ไป อยู่
อย่ากดไอ้เหี้ย ไม่ไหวยอมแพ้ไปสิไม่ไหวก็ยอมไปสิ
อย่าเพิ่งออกอย่าทนก่อน
สอง ไป ไป
กูไม่รู้สึกแล้ว
ไม่รู้สึกอะไร
เดี๋ยวก็ชินกับมัน
เดี๋ยวค่อยชิน
มันจะออกแล้ว ทนอีกนิด
เดี๋ยวนะใครฟันศอกหัวเมื่อกี้
อย่าโดนผมเปล่า
โดนผมหรือเปล่าโดนกูหรือเปล่า
มาถึงพี่โดนผมหรือเปล่า
อ๋อ
ครับผมก็ทีมฝั่งผมเป็นผู้แพ้ครับผม ไม่น่าเอาเข้ามาเลยอะไรของพวกพี่วะเนี่ย
โอ้ยบวมเลย
ของผมอ้วนพี่
อ๋อโทษ
เราอะ
จัดเตรียมของกันแล้วครับ
ครับ
ไม่ได้ใช้ไหมเกะกะลงมา
ครับผม ปักไว้ก่อน
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ไม่เจอพี่
ไม่เจอให้พี่ชายช่วยหา
รอย
ให้พี่มาช่วยดิ ไอ้หาคนเดียวไปเจอได้ไง
ไอ้พี่ช่วยหา
ไม่เจอเหรอมึงหาดีเปล่า
ไม่เจอ หาดีแล้วคำแล้วคำชิบหายเลย
โหไอ้ควายนี่ไง ตีที่ ทำไมจะไม่มี
เจอใช่ไหมล่ะ อยู่ไหน
เนี่ยเมื่อกี้กูเจอเนี่ย
เจอใช่ไหมล่ะไม่
กลางๆอ่ะ
เจอใช่ไหม
กูว่าไม่ได้แล้ว
ไม่มี
ใช่ใช่
เพราะน้องกูรีบด้วยมีใครที่พอช่วยได้ไหม
ใช่ใช่
ผมกับพี่ผมหาอะไรไม่เจอหรอกครับตามจริงอ่ะของที่ออฟฟิศหายอ่ะ
ใครเป็นคนหาใครเป็นคนหา
ผมไม่หา พี่ชายผมเป็นคนหา
เอาเหรอ
ใช่
เขายังไม่มองตามึงเลย
ใช่ใช่
พี่หายผมได้
กูบอกกันนะถ้ามึงยังหาไม่เจอเนี่ยพวกกูไม่เล่นก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
พวกกูไม่ลงไปช่วยนะ
เพราะกูไม่ยึดสคริปต์อยู่แล้วแนวว่ากูไม่ต้องอยู่แล้ว
กูเงียบนะ ไม่น่าเชื่อเนาะถึงเรา
มึงลงกันเต็มตัวเลย
ลองควานดีๆ ไปแล้วไป
มุดลงไปเก็บของ
โอ้โหกระแทกของ
เป็นไรเป็นไร
หาไม่เจอ ไอ้เหี้ยนี่ฉลาด ถ้าไม่เจอก็แค่โดนรอดอีก คอนเซ็ปต์คำถามวันนี้เป็นยังไงครับ
วันนี้คอนเซปต์คำถามก็คือ
อ่ะฮะ
น้ำหกหมดแล้ว
จะถามโชว์เกมในเรื่องต่างๆเกมในเรื่องต่างๆ
อ๋อ
คำว่าเกมสำหรับผู้ชายเนี่ย
นะครับ ครับผม
เกมโว้ย
เกม
ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อเกม
เกมแล้ว
เพื่อนเฮ้ยเกมว่ะ
เกมเรื่องแรกครับ
ครับเคยหรือไม่เคยเกม เข้าห้องฝ่ายปกครองที่โรงเรียน
หยิบขันให้พี่ขันหนึ่งเถอะ
เฮ้ยโอ้ยพี่โบอดีตตัวตึง
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเกมอ๋อเคยใช่
เคยมากไหม
มากไหม
พักการเรียนเลย
โอ้
ยเดียวไม่พอ
พี่นั่งรออะไรเยอะแยะโอ้ย
ของผมคือตอนนั้นจะเป็นห้องยกเวทที่โรงเรียน
ครับ
ห้องยกเวทเป็นห้องเล็กๆเรายกด้านนี้แล้วก็ประตูอยู่ตรงกล้องคนดูอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีหน้าต่างด้านซ้ายหน้าต่างเล็กๆด้านซ้าย ผมก็ อัดบุหรี่อยู่อัดบุหรี่อยู่รุ่นน้องวิ่งมาพี่จานมา
โทษนะฮะคุณก็ยกเวทอยู่ด้วย
ยก
แล้วก็ดูบุหรี่
ใช่มึงครับแล้วดู
คือในเวลาเดียวกันก็คือดูบุหรี่อยู่
สมัยก่อนดูเดอะร็อกเยอะไงเรา อยากเป็นดเวย์นจอห์นสันเด็กวิ่งมาบอกพี่ครับจานมาไอเราเท่ๆดีดบุหรี่จะออกหน้าต่างปั๊บ เด้งเวทเพื่อนปั๊บกลับเข้ามาที่ตีน แล้วกูเดินมาพอดีบุหรี่ใครเอาของกูสิ แล้วของใครอ่ะ
เอาได้อย่างนั้นด้วยเหรอ
อดีต
ทีละคน
ผิดถังผิดถังผิดถังเราทางไหนอะแพ้
ถัง
ทีแพ้
แพ้ได้แค่ใหญ่
โอ้โห
โอ้โหถังนี้เลยเหรอ
ถังเลยถัง
น้ำจะหมดแล้วข้อเดียวเอง ด้วย
โอ้โห
ไอ้ไตทำไมอะไตไปโดนอะไรอะ
เรื่องชกต่อยเพื่อน
เฮ้ยเราคนเกเรเหรอดูทรงไม่น่านะ
เกเรครับ
เด็กๆเด็กๆอะไรเงี้ย
เป็นเด็กแบบว่าชอบแกล้งเพื่อนมีเรื่อง โดนพักไป2 วันครับ
พักเรียน
ใช่2 วันเสาร์อาทิตย์ช่วงเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวเขาไม่เรียกพักเป้าอย่างนั้น
เขาเรียกหยุดเสาร์อาทิตย์เขาเรียกหยุดเสาร์อาทิตย์
เรื่องผมบังเอิญมากครับเรื่องเดียวกัน
เฮ้ย
ชกต่อยครับเชิญแม่มาแม่ก็ร้องไห้เลย
เฮ้ย
แต่ว่าแม่ไม่ได้ร้องไห้เรื่องที่ไปมีเรื่องชกต่อย
ร้องไห้เรื่องอะไร
เพราะว่าต่อยผู้หญิงครับ
อันนี้จริงๆเหรอ
ใช่ครับ
ปฐมมั่งเนี่ยเด็ก
เขามาทำอะไรอ่ะ
คือแม่ซื้อเสื้อให้ใหม่แล้วเรียนศิลปะ
ครับ
แล้วเพื่อนผู้หญิงครับมันจะมีการแบบแกล้งกันแบบว่าโอ้ยเสื้อใหม่เสื้อใหม่เขาเอาสีเรียนวิชาศิลปะมาทาที่เสื้อ
โอ้โหแล้วตัว
เสื้อใหม่แล้วนี่
ใช่ครับ
ขึ้นเลยดิ
ใช่ครับผมก็เลยต่อยเลยแล้วก็ดึงคอเสื้อมาต่อยต่อด้วย
คือไม่ใช่หมัดเดียวเหรอ
ใช่ครับคือผมมาเชื่อเสมอว่าผู้หญิงผู้ชายครับเทียมเท่ากัน
เท่า ตั้งแต่ยุคนู้นแล้ว
ใช่ครับโรงเรียนวัดมันจะไม่ได้คิดว่าเล่น
นี่ผู้หญิง
แบบมันจะเล่นแบบผู้หญิงก็จะห้าวเหมือนกันผู้ชาย
เตะบอลด้วยกันหมดนะเอาง่ายๆ
ใช่ครับผู้หญิงบางคนยังคุมห้องเลยครับ
อ๋อ
ใช่ตัวใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยได้
คำถามต่อไปครับ
คำถามต่อไปครับ
ครับ
เคยหรือไม่เคยเกมรถไฟชนกัน
ชนยังไงวะในแง่ไหนวะ
เขามาเจอกัน
เขามาเจอกันเขามาชนกัน
ชนกัน
เขามาเจอกันเหรอ
เอาไปว่ามันพังแล้วกันจะไม่ชนยังไง
โอ้โหสองคันแล้ว
เฮ้ยพี่
โอ้ยสามแล้ว
สบู่พี่
โอ้ยเดี๋ยวดิคุณมีไหม
ไม่ได้ชนไม่ได้ชนแต่ว่าก็อยู่
เฉียวอ่ะ
เอาสักขันนะเพื่อน
เหรอ
มันก็
แต่ไม่มีอะไรเล่านะแต่ว่าก็ครึ่งขันแล้วกันนะ
ได้ครับ
ถ้าเดินสวนกันนะไม่ค่อยชอบกันแค่นั้นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบไม่ได้ถึงกับแบบ
หมวก
มีหมวกด้วยเหรอ
ใช่ กูถามว่าหมวกไหมเหรอหมวกมันไม่มีอะไรคือคุยกับอีกคนนึงอยู่คุยผ่านคอมพิวเตอร์สกายระหว่างที่คุยอยู่แล้วก็เห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีคนเปิดประตูมาจนเดินมาข้างหลังเนี่ยแล้วเพิ่งเห็นว่าคือแล้วเรา
เดี๋ยวนะสถานการณ์คือ
ด้านหลังคือประตูห้องนอน
ข้างหลังเป็นประตูห้องนอนข้างหน้านี่อะไร
เป็นโต๊ะ
โต๊ะ
คอมเป็นแล็ปท็อป บังอยู่หันมาหาเราเพราะนั้น
คุณสกาย
มีหน้าเขาโผล่มาหาเราอยู่ออกจากห้องก็เห็นเขาคนในกล้องก็เห็นด้านหลังเรามีกูคนเดียวนี่แหละที่ไม่เห็นด้านหลัง เดี๋ยวนะครับผ่านไปแล้ว
เรื่องนี้คือประสบการณ์กับเมียเลย ตอนสมัยเรียนเนี่ยก็จะมีแบบว่าโรงเรียนที่เขาจะเอาโรงเรียนผู้หญิงล้วนมาดองกันโรงเรียนชายล้วนก็จะมีหญิงล้วนมาทำกิจกรรมร่วมกัน
คิดมั่น
อะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนนึงเราก็คุยกันเพื่อนกันอ่ะก็มีการคุยกันเสร็จปุ๊บผมเนี่ยขาหักยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย ขาหักนอนอยู่โรงพยาบาล เพื่อนที่เอามาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างสักพักแฟนเราโทรมา อยู่ข้างล่างแล้วนะกำลังจะขึ้นมาข้างบนเอาอะไรไหม
ไอ้นี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
หนีก็ไม่ได้
เดินไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้
ไอ้ไปหาอะไรกินก่อนไหมเดี๋ยวมาก็ได้เดี๋ยวหมอน่าจะเข้ามาเช็ดตัวแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นมาเลยเสร็จปุ๊บชิบหายละขึ้นลิฟต์มาทางนั้นไม่ยอมเหียอะไรทางนี้ก็ได้
เรื่องสักทาง
ใช่ มีธุระอะไรต่อไหมสุดท้ายเปิดประตูเข้ามาปึ้งเจอกัน
เต็มคำถามที่เล่ามาก็อดีต
อดีต
มาแล้ว
ใช่
ต่อครับเคยหรือไม่เคยเกมเรื่องซ่อนเงินเมีย ซ่อนเงินเมียครับ
ซ่อนเหรอขอขยายความคำว่าซ่อนครับ
คือแค่รับเงินจากเจ้านี้มาแต่เมียไม่รู้ก็ถือว่าซ่อนแล้วป่ะ
ใช่ครับปิดแล้วครับก็ซ่อนนะครับ
ไม่มีอยู่แล้วเมียรู้อยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้ซ่อนแต่ก็ไม่ได้แจ้งทุกอย่างอะนะคือเราก็ไม่ได้รายงานว่างานไหนมันต้องได้เท่าไหร่หรืออะไรอะมันก็
คือเราซ่อนแหละแต่เราแกล้งเซอร์
โอ้ถ้าทางเยอะด้วย
ตรงฝั่งเลยบอสออกแล้วบอสออกตัวบอส
เห็นเขาคุยกันอยู่เรื่องซื้อ
โอ่งนี้ที่จะหมดนี่เพราะมึงเลยนะไอ้ยัน
แต่ว่ายุคเราเดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบว่าซ่อนเป็นเงินสดตามหลังกรอบรูปอะไรไม่ค่อยมีแล้วมั้งไม่มีแล้ว
มีอยู่ไหมมีอยู่ไหมก็อาจจะพอมีบ้าง
บางงานก็ได้เป็นเงิน
ความจริงพวกนี้เขาก็กลับมาใช้ระบบแมนนวลกัน
โอเค
ของกูจะไม่ค่อยซ่อนแต่เมื่อไหร่ที่เขาเบิกก็ต้องจ่ายทันทีไม่รู้เลยไม่รู้ซ่อนไปทำไมอ่ะ
ตอนแรกกูเฉยๆนะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนนั่ง silhouette ไงไม่รู้เลย
ใช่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 
สลับบ้างสลับบ้าง
มาครับคำถามต่อไปครับผม เคยหรือไม่เคยเกมโกหกเมียไปเที่ยวไปกินเหล้ากับเพื่อน ไปหาเพื่อนไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยครับ
จริงเราไม่ได้ทำ
ใช่
เราโกหก
เคยอยู่แล้ว
ไอ้คำตอบใช้ชีวิตต่อไปยากเหมือนกันนะ
ค่อยๆรอให้ครบก่อนใช่ไหม
วนไปเลย
ทำไมทุกข้อมีไอ้ยัดทุกข้อเลยวะ ก็มีบ้างก็ต้องมีบ้าง โดนทุกคน เอาตายด้วย
เฮ้ย
ไตก็ไม่รอดเหรอ ไม่รอดแต่นี้โดนหมด
ผมก็ปกติครับก็มีไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวเนี่ยบางทีเมื่อก่อนไม่ได้บอกอะไรครับก็ปกติ
ใช่
ไม่มีอะไรครับ
เห็นจริงหรือเปล่าที่คุณเป็นตัวตั้งตัวตีทุกครั้งที่ไปเที่ยวแบบอโคจร
จริงครับ เขามีโค้ชเล่นหุ้นโค้ชออกกำลังกายโค้ชตีกะหรี่
คนนี้เลย
พูดชัดกว่าที่กูพูดอีก
ผู้นำของจริงอะคนนี้
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเอาเรื่อง
เรื่องตัวเองไม่ค่อยเล่าหรอก
ผมเคยเจอแฟนมันแฟนต้าคนเก่าเคยเจอครั้งแรกแล้วงงมากเพราะเราเจอครั้งแรกแต่เขารู้เรื่องชีวิตผมหมดเลยทุกรายละเอียด
เหมือนเคยเจอเรามาแล้วคุยแบบรู้จักกันดี
เหมือนไม่ได้ดูเรามาจากแบบใน
รายการอะ
ไอ้เหี้ยนี่จีบติดเพราะเล่าเรื่องผมไม่เขาฟัง
topic เวลาคุยกันเหรอ
ใช่
อ๋อไม่รู้จะคุยอะไรกันเนาะ
แล้วผมอยู่ด้วยแม่งก็เป็นแบบนั้น
ก็คุยเรื่องมึงอยู่ดี
ใช่แม่งคุยแล้วผม
ต่อหน้าเราเหรอ
ใช่ครับคือมันกลายเป็นเหมือนมันติดกันแล้วก็แบบ
สนุก
เอาแล้วสนุกเรื่องนี้
หัวเราะเอิ๊กอักผู้หญิงก็ชอบ
แล้วพอเจอตัวจริงหันมาด้วยอย่างเงี้ย
หันมาดูด้วยมี react ด้วยสนุกใหญ่
ของมึงต่อครับ
ได้หลายคนเลยเอาเรื่องเหมือนแล้วเราได้หลายคน
ให้น้องมาดิให้น้อง
ไต่อะ
ก็บอกไปดูเสื้อ
เรื่องมันเป็นยังไง
บอกว่าไปดูเสื้อครับบอกว่าเดี๋ยวกลับ5 ทุ่ม ก็ไปดูเสื้อแป๊บเดียวแล้วไปบ้านรุ่นพี่ต่อนั่งเล่นนั่งอะไรเงี้ยดูเสื้อดูอะไรเงี้ยยาวกลับ6 โมง 7 โมง
แล้วในบ้านรุ่นพี่ได้ทำอะไรกัน
ก็คือดูแต่เสื้อใน
นั่งดูเสื้อครับแต่แค่แบบว่า
มีถอดเสื้อไหมมีถอดเสื้อไหม
ไม่มี
เบ็ดเสร็จทั้งหมดใครจ่ายวันนั้น
รุ่นพี่เลี้ยง
อ๋อรุ่นพี่เลี้ยงก็คือแบบเราหยิบเสื้อตัวไหนก็ได้
ใช่ครับ
พี่ก็ออกให้
ใช่
ปกติเราชอบเสื้อตัวเล็กหรือเสื้อตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เพราะผมใส่ไซส์ใหญ่
ไซส์เดียวกัน
ตัวไง
แล้วเขามาแบบมาเรียงให้เลือกเลยไหมหรือว่าเราดูจากรูปก่อน
เต็มร้านเลย
อ๋อดูเลยอ๋อไปชี้ได้เลย
ที่บอกรู้จะกระสอบ
แพงสุดในราวแขวนนั้นเท่าไหร่
เอาถูกสุดเดียวครับ
เอาถูก
2,500
อ๋อพอดีเลย
แพงสุดก็จะ 7-8 พัน
แล้วพี่เขาเลี้ยงเสื้อกี่บาทของเรา
ตัว 5,000 ครับ
โอ้เลี้ยงแพงเหมือนกันเนาะ
เสื้อครับอันนี้เสื้อ
เสื้อไง
ไม่ได้ว่าอะไรเลยร้อนทำไม
ครับข้อต่อไปครับผมเคยหรือไม่เคยเกมเล่นเกมจนเสียงดังเกินเวลาเมียมาข้างๆเลย
โอ้โห
เฮ้ย
โดนแน่ๆตรงนี้ โอ้ย
ติดเกมแล้วเราอ่ะก็ไอ้นี่ปกติก็เราแรกๆเนี่ยเขาจะพูดเสมอว่าอยู่บ้านเล่นเกมอ่ะดีแล้วเขาชอบแบบนี้ เขาไม่เคยเที่ยวที่เขาเคยเจอมาอาจจะชอบออกนอกบ้านไม่เป็นไรเล่นไปเลยว่าล่อทั้งวันเลย ใส่ทั้งวันเลยอนุญาตแล้วนี่ ไม่ถึงเดือนเลยก็คือต้องมาทำการ revise ใช่ revise กันใหม่
มึงก็เกินไป
ควรจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝั่งเนี้ย
ของผมก็ปกติครับแต่ว่ามันมีบางครั้งบางเหตุการณ์เนี่ยมันเจอเด็กเกรียน
เล่นอะไร
ดอทเอครับ
โอ้โห
เยอะด้วย
ดีด้วย
เวลาเราเจอเด็กเกรียนเนี่ย
เช่น
เราเคยแก้ทุกอย่างแล้วครับลุกขึ้นไปใจเย็นหาอะไรกินหนักหน่อยก็ล้างหน้าล้างตา
เขาเกรียนนี่เขามันจะมาด่าอย่างเงี้ยด่าทออย่างเงี้ย
มันด่าโดยไม่มีที่ไปที่มา
ยังไง
มันด่าแบบหมดจด ของการเกินคำบรรยายเท่านั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้คือการตอบโต้
ล้างหน้ากันแล้วอะไรก็แล้ว
เปิดไมค์ด่าเลย
โอ้โห
เปิดไม่ด่าครับด่าเลยสัตว์เฮียมึงรู้อ่ะกูใครกูจะเป็นเฟ่นะเว้ยถึงเวลาต้องใช้แบ็ค
ขึ้นแล้วไง
โกนนี้เลยเหรอตะโกนนี้เลยเหรอ
แล้ว
ขึ้นหลุดแล้วแม่ง
โคตรเกลียดเลย
แล้วเสียงที่เป็นด่าอยู่เด็กผมก็ด่ามาไปตลอดเมียมาเปิดประตูเฮ้ยทำอะไรอะเสียงดัง
หลุดแล้ว
คนจะหลับจะนอนเสียงดังไปถึงนู่นผมหันไปเด็กมันเกรียนแม่ฟ้องเมีย
เด็กไม่เกลียนแม่
เด็กมันเกรียนแม่
เหมือนฟ้องแม่ด้วยไอ้เหี้ย
ผมนี่เลยดังเลยแหละ
เออ
ยังไง FiveM
อ๋อนี่เรื่อง FiveM
ใช่ครับแล้วเป็นคนแบบสั่งไฟคุมไฟเงี้ย
เอ็มไป
โอ้โหหน้าแก๊งเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับตะโกนเลยสัตว์ชุบชุบไอ้เหี้ยพอฆ่าได้ตายตาย
ตาย
ใช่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 
อย่างเงี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายอยู่
ตอนนั้นอะ
ด่ามุดไป
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตอนนั้น
นอนอยู่ห้องข้างๆหลับอยู่ตายตาแฟนปลุก ไอ้ไต่มีเรื่องใคร
มีเรื่อง
มีเรื่อง
นอนบทบาทในเกม
นอน
ไอ้เหี้ยเนี่ยเสียงดังจริงพี่ผมไปบ้านมันอ่ะมันจะมีห้องอยู่ข้างล่างห้องกระจกอยู่ข้างล่างผมก็เข้าไปเฮียต้าจะไม่ลงมาเข้าไปไอ้เนี่ยมันเล่นเสื้อวงมันจะชอบเอาเสื้อวงมาขาย
เสื้อวง
มาไหลขายสวัสดีนะพี่นะมาขายสวัสดีครับนู่นเนี่ยราคาเท่านี้นะพี่ดูได้นะหน้าเต็มหลังเต็มนะพี่ยาวเลยผมก็นั่งรอเฮียต้าเฮียต้าเดินลงมาพูดบอกโอ้ยเฮียน้องมึงขยันน้อย
ไลฟ์ไม่หยุดนะ
ไอ้เฮียบอกมันซ้อมมันซ้อม
ไม่ได้ทำ
จริงไหมเนี่ย
เกือบชั่วโมงมันซ้อม
เหรอ
มันซ้อมไลฟ์สด
ทำไมอ่ะแล้วไม่ต้องซ้อมขนาด
คนตั้งใจอ่ะเนี่ย
ไม่หมดแรง
แล้วมันมีตอบโต้ด้วยนะ
เหรอ
ใช่ว่า
พี่
ข้อความจากทางบ้าน
รับแล้วพิมพ์ F เลยอันนี้แล้วพี่
คือใน
ที่พี่ถามว่าไซส์อะไรอ่ะผมวัดให้นะพี่แล้วก็คุยกับเขาไปตุก
ยังไง
คุยเป็น10 คน20 คนคุยกับเขา
สำหรับข้อสุดท้ายครับผม
ครับ
ท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเคยหรือไม่เคยเกมแอบดูหนังโป๊
เคยอยู่แล้วปะวะ
เอาด้วย ช่วยกันช่วยกันเอาให้ทั่วถึงฝั่งมึงก็มาด้วยมั้ย
เฮ้ย
โอ้นี่ทุกคนอยู่แล้วอ่ะ ลากทีมงานได้ไหม ลากคนดูด้วยอ่ะ ได้
เอ้ยฝั่งแต่มันถังใหญ่เลยว่ะ
ฮะ
<laughs>
เขาใช้คำว่างี้ดีกว่าพี่
ผู้แสดง
อ๋อ คนผลิตอะผม
แต่ไม่ได้เผยแพร่ลงโซเชียล
คอมเนี่ยมันใช้ด้วยกันมันอยู่ห้องด้วยกันร่วมกันไอ้เนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปไว้ มันซ่อนไว้นะพี่ไว้ในไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์แต่ผมเนี่ยไปเจอเฉยเลย
เจออีก
ผมสึกเจอ พอเจอแล้วตื่นเต้นไอ้เหี้ยเพื่อนเรานี่
เขามีจับไหมเขามีแบบ
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรานี่
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็เฮ้ยคิดว่าไม่ไหวก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ตั้มหยอดตู้โทรศัพท์ไอ้ตั้มกูมีแค่5 บาทนะฟังกูนะกูมีเรื่องสำคัญมากเลยที่มึงไม่ควรพลาดมึงรีบมาเลยนะ
ไม่มาเลยเหรอ
พองานนี้ปุ๊บเงินแม่งเหลือว่ะ5 บาท
5 บาทมันจะโทรต่อได้ไง
แม่งเหลือไอ้สัตว์เอาอีกคนนึงแล้วกัน
ไอ้เหี้ยรวมคน
โหลไอ้เบียร์
เบียร์สด
ไอ้เบียร์สด
มาอันนี้เพื่อนมีอะไรวะตรงนี้ เขาเปิดให้ดู นั่งกัน
แล้วมันเมียเพื่อนด้วยไง
ผ่านไปประมาณ 2-3 วันก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนกันดิ รู้กันหมดทุกคน
ได้ดูกันหมดแล้ว
รู้โลกรู้
ผมพอเจออันนึงแบบว่าไอ้เหี้ยไม่บอกคนนี้เดี๋ยวแม่งก็หาว่ากูรักคนนี้มากกว่าคนนี้
มีปัญหาเพื่อน
ทั้งที่มึงไม่ควรบอก
ใช่ใช่
ถ้าผมอึดอัดมากๆผมโตมากลายเป็นฐานะของคนเก็บกดในสังคม
โอ้โห
ก็ต้อง
ในมุมนี้
แม่งเป็นปม
ไม่งั้นเราเปลี่ยนนะ
แล้วพอเรา
เปลี่ยนนะ
พี่มา3คนผมบอกพี่โบคนอย่างเงี้ยพี่สองคนก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ละ
ใช่ใช่
ปฏิบัติไม่เหมือนกัน
เพราะสนิทเท่ากัน
รู้กันหมด
อาจจะถ้ามุมนี้กูเข้าใจมึงนะ
เพราะไอ้ยันมันเป็นแนวเท่าเทียม
ใช่ใช่
แล้วยังมีไฟล์นั้นอยู่ไหม
กูเชื่อว่ามีกูเชื่อว่ามีอยู่
แล้วทำการจากเทปลงสู่คอมพิวเตอร์
ก็หมดแล้วครับคำถามก็
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
ครับครับ
อยู่กับเราตั้งแต่แดดออกจนแดด
ใช่
ก็ฝากรายการพี่นะครับ
ฝากโชว์เกมด้วยครับกล้องไหนกล้องไหนฝากโชว์เกมด้วยครับผมนี่ไม่ใช่เกมโชว์แต่นี่คือโชว์เกมสนุกสนานมากก็นี่แก๊งนี้เขาก็ไปด้วยต้ายัตก็เดี๋ยวรอติดตามได้
ติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับวันไหนวันไหน
ทุกวันจันทร์เว้นจันทร์
จันทร์เว้นจันทร์
ถ้าจันทร์นี้เจอจันทร์หน้าไม่เจอ
ครับผม
แล้วก็เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ยอด